ก็จะเสียงดังหน่อยนะ FC เพราะอยู่กับเหล็กนะครับ ตัดต่อ เป็นประตู หน้าต่างเพิ่นนะ เปิดขึ้นลงได้นะลุงพันธุ์
โอ้ ใช้ระบบ
นั่นแหละ ค้ำยัน ค้ำยัน
31 เซน
ระบบค้ำยันนะ
ลำโพง ได้ร้องเพลง
ชุดเครื่องเสียงก็มาแล้วนะครับ เมฆต้องลองทดสอบแล้วล่ะเย็นนี้
โอ้ยเขามีเลิกมียามแข่งเปิดอยู่
<laughs> ก็เครื่องเสียงยังไม่ได้ทดสอบนะเพิ่งมาถึงนะครับวันนี้ รอคุณลุงทดสอบนะฮะ
สี่บ้านสี่แล้ววะ
ล่าสุดอุปกรณ์มาส่งบ้านใครนะ FC โอ้ต้องลุ้นกันนะ จากสีดีธรรมขนมาอีกแล้วครับท่านนะตอนนี้ ยูทูบเบอร์เราแตกตื่นกันนะฮะกำลังไปหาคำตอบกันว่าของใครนะครับ นี่ เดี๋ยวเราตามไปดู นะเดี๋ยวปล่อยให้ไอซิดเราฝ่าลุงก่อนนะครับ ไปดูครับ FC ครับ อันนี้ก็เข้าไปแล้วนะฮะ เหล็กเพียบเลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันครับต้องตามไปดู แล้วก็จะรู้ว่าของใครนะ FC ตอนนี้เราตามมาดูว่า เหล็ก ชุดนี้เป็นของใครนะครับ FC ครับ เหมือนจะจอดอยู่ตรงกึ่งกลางหมู่บ้านนะครับ โอ้ล่าสุดเรามาเจอแล้วนะครับ ล่าสุดก็คือเอามาส่งตรงนี้นี่เอง
ครับ
บ้านแอดมิน
อ้าวลุงงานมาเพิ่มอีกแล้วนะครับลุง
โรงงาน
นะ
ฮะโรงงานเหล็กหรือเปล่า โอ้ ฮะ
นี่นะครับก็ กำลัง ถอยรถเข้ามาจอดนะครับ
โอ
เพื่อที่จะเอาเหล็ก
้
เดี๋ยวเพื่อนจะเอาลง
ลงเนาะ
โครงการต่อเติม
อันนี้
นี่มาถึงแล้วนะโครงการ
น่าจะ ไม่หลังหนึ่งก็สองหลังก่อน
บ้านแอดมินสองหลัง
อืม
คิดวิศวะ
คาดว่านะ
คำนวณแล้ว
คาดว่า
ครับผม
ผมว่าเหล็กแค่นี้ก็น่าจะหลังหนึ่ง
อืม
อ่ะเดี๋ยว คือบ้านแอดมินเนี่ย ขึ้นโครง
อืม
อืม
คุณป้าบอกว่าขึ้นโครง
ครับ
ไม่ต้องถักเหล็ก
มัน
จะทำสไตล์บ้านแอดแอนเลย
ทำเป็นฉาบเอาวะ
กี่ห้องครับ
ก่อปูนขึ้นมาก่อบล็อกขึ้นมาค่ะ
อ๋อ
พี่แอนกี่ห้อง
ปูกับอาจจะปูกระเบื้อง
อืม
ค่ะสองล็อก
สองล็อก
สองเลยค่ะตรงนี้
อ๋อมี
เมื่อวาน
น่าจะเป็นสองล็อกนะครับ
นี่ครับ สองล็อกนะครับ
ใช่เพราะว่าเมื่อวานวิศวะแอดชิดเขาคำนวณแล้ว
อ๋อ
ตอนแรกว่าจะถักเหล็กเนาะ
ถ้าเกิดว่า ทำบ้านที่เป็นปูนมัน
แต่เผอิญพี่ไทยมานอกว่าคุณป้าจะได้แบบก่อบล็อกเลย
อืม
ก่อนมันประหยัดกว่าเยอะ
อืม
อืมค่ะ
อืม
แต่ถ้าแบบนี้เนี่ยแบบสารเหล็กเนี่ย มันแพงกว่าแต่มันเคลื่อนย้ายได้
อืม อือฮึ
อืม
อืม
เป็นอิฐบล็อกก็เคลื่อนได้เหมือนกันทุบเอา
นะ
ค่ะ อืม
ล่าสุดก็ วัสดุมาส่งนะครับ FC
สองล็อกอ่ะตรงนี้
อืม
ตกข่าวไม่ได้มานาน
อ๋อโอ้
คืออะไร
โลกข่าว
สาปานตกข่าว
โอ้มีผู้สาวมานะครับ
มันคือซีเมนต์ครับ
ศูนย์รวมแอดมิน
ฮะ
ศูนย์รวมแอดมิน
อ๋อศูนย์รวมแอดมิน
ค่ะ
บอกปานบ่ได้มาหึงขนาดนั้นหายไปมือสองมือหนึ่ง
เออ
จะ
นะ
กลับมานี่งามเลยเนาะ
แซวก็รับมุกหน่อยสิ
งามอยู่
เดี๋ยวกลับมาคราวนี้นะหน้าหวาน
เดี๋ยว
ฮะ
อมชมพูไหม
เออ
เดี๋ยวรับมุกหน่อยอัน
อ
ครับผม
นี้คือของแอดมินเนาะ
ืม
อืม
จ้า
อืม
สวยจังขนาดแค่นี้นะ
สองล็อกสองล็อก
แอดมินและนางรำหรือเปล่า
แอดมินก็นางรำ
นางรำ ใช่ไหม
โอ้
อืม
เหมือนว่าถ้าเกิดนางรำไม่มีใช่ไม่มี
ไม่ย่าที่อยู่นู่น
เหรอยายที่อยู่นู่นเหรออ๋อ
อันนี้เหมือนจะเป็นของแอดมินและแอดมิน
แอดมินและแอดมิน
ใช่ค่ะแอดมินและแอดมิน
อืม
โอเคก็แอดมินหลายคน
ใช่ค่ะ
หกแอดมิน
เนาะ
แต่ว่ายังไงก็
นี่ต้องถามแอดมิน
คือคาดการณ์ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
ครับ ครับ
ยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีนะครับ
อันนี้คือคาดการณ์ใช่ ก็หลักๆก็จะเป็นสองล็อกที่อยู่ตรงนี้แต่ว่าไม่ใช่
สองล็อก
ใช่
ยังไม่รู้ว่า จะเป็นของ นางรำแล้วก็ของแอดมินหรือว่าแอดมินกับแอดมินนะครับ
อื
ไม่แต่วันนั้นเห็นถามย่าชีแล้วย่าชีบอกว่าอยู่ติดกับอดิศร
ม อืมแสดงว่าจะ
เดี๋ยวยังไงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงถาม
แสดงว่าจะทำเพิ่ม
เพราะว่าอยู่ด้วยกันสี่คน
ทีเนาะ
อืม
ทางนู้
อยู่สี่คน
นอยู่กันสี่คน
อยู่นู่นสี่คน
มีย่าชิมีแม่พีมี
ไม่ดาหัวเราะ
อืม
เบนซ์
ครับ
อะไรไม่ได้
มีพี่สมบัติเดี๋ยวรอพี่สมบัติกลับมาก่อน
ต้อง ฟังลุงกับป้าเนาะว่า
ครับผม
จะเป็นของ
อืม
เพราะว่าแอร์
ใครระหว่างแอดมินกับนางรำ
สอบถามย่าชิแล้ว
ครับ
อืม
เพราะว่าแก อยู่คนเยอะก็เลย
อืม
ลุงบอกว่านู่น แกก็เลยเห็น
ก็ให้ไปอยู่โน่น
จากวันนั้นก็ถ่ายคลิปแกลงไปแล้วแหละ
ข้างผมอ๋อ
ยาชิ จ้ะตอนแรกก็ว่าจะอยู่ติดกับแอนกับแอดชิดตรงนู้น
ครับ
แต่ว่ามันเล็ก
เข้าไปดู
ได้มา
มันเล็กไปเพราะอยู่กันสี่คนค่ะก็เดี๋ยวเขามา
นี่นะครับก็ล่าสุดนะครับผม
น่าจะเป็นมุกดาหารนู้นยังเป็น
ก็มีเหล็กมาส่งที่บ้านแอดมินนะครับเพื่อที่จะสร้างบ้านนะครับ
ก็ยังเป็นติด
โอ้แอดมินจะได้มาอยู่จำปา
ฝาก TP Coffee TP โกโก้เสื่อง
ดงแล้วเนาะ
จ้า
ปูปริจิตนาคาราชด้วยนะครับ 0927947526 สั่งได้ในนามช่อง adisorn แฟมิลี่นะครับ
เสามี